หมดปัญหาการทาสีด้วยมือให้เกิดความล่าช้า สวัสดีค่ะ วันนี้ Ruby Shop มาส่งมอบสินค้าเครื่องพ่นสีรุ่น อาร์ บี แปดเก้าเก้า ที่บริษัทเลิศพัฒดีจำกัด ลูกค้านำมาใช้พ่นโกดังเก็บเครื่องจักร สี่ ชั้น พ่นทั้งกำแพงและท้องพื้น ภายนอกและภายใน อุปกรณ์ที่มีมาในเครื่องปืนพ่นสี ไส้กรอง tip seat สายพ่นไฮดรอลิกยาว สิบห้า เมตร หัวพ่น spray tip จะมีหลายขนาด สามารถเลือกได้ตามความกว้างของวัตถุที่จะพ่น สายดูดสี ตรงนี้จะมีตัวกรองสีไว้กรองเศษสิ่งตกค้าง แรงดูดสี สี่ ลิตรต่อนาที วัสดุผลิตจากอลูมิเนียม ห้าศูนย์ห้าสอง เอช สามสอง ทนการกัดกร่อนได้ดีเยี่ยม เหมาะกับงานที่ต้องสัมผัสสารเคมี มอเตอร์ขดลวดทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่นสีอีพ็อกซี่หรือสีที่มีความหนืดสูง หัวพ่นสูงสุดที่เบอร์ ห้าสองห้า บอกเลยว่าเครื่องตัวนี้คุ้มมาก ไม่ว่าจะเป็นพ่นสีบ้าน โรงแรม โรงงาน หรือเฟอร์นิเจอร์ เป็นเหล็กหรือไม้ก็พ่นได้หมด รองรับสีทุกเคมีภัณฑ์ ตัวเครื่องใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก แต่ให้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด เคลื่อนย้ายได้ง่าย ทำความสะอาดได้ง่ายสุดๆ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดี อยากจบงานเร็ว ได้ประสิทธิภาพต้องเครื่องพ่นสี อาร์ บี แปดเก้าเก้า ที่มืออาชีพเขาใช้กัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก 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 เจ็ด แปด ศูนย์ สอง หรือ แอท rubyshop หนึ่งหกแปด นะคะ